ประเทศไทย ประเทศที่ตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมีพื้นที่ประมาณ 513,115 ตารางกิโลเมตร โดยแบ่งออกเป็น 6 ภูมิภาค ได้แก่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ ซึ่งแต่ละภาคมีลักษณะภูมิประเทศ และทรัพยากรทางธรรมชาติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยภาคเหนือเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน มีทิวเขาหลายแห่ง เช่นเทือกเขาถนนธงชัย และทิวเขาหลวงพระบาง มีที่ราบลุ่มระหว่างภูเขา อีกทั้งยังเป็นต้นน้ำของแม่น้ำหลายสายในไทย ถัดมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะเป็นที่ราบสูง ที่เรียกว่าที่ราบสูงโคราช และมีแอ่งที่ราบแบ่งออกเป็น2แอ่ง นั่นคือแอ่งสกล และแอ่งโคราช ถัดมาภาคกลาง เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับการทำการเกษตร และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและประชากร ถัดมาภาคตะวันออก มีเทือกเขาสลับที่ราบชายฝั่งทะเล ต่อมาภาคตะวันตก มีภูเขาสลับเนินเขา มีแม่น้ำสำคัญเช่นแม่น้ำแควใหญ่ และแม่น้ำแม่กลอง ตั้งอยู่ติดกับพรมแดนเมียนมา และสุดท้ายภาคใต้ เป็นคาบสมุทรแคบยาว ระหว่างทะเลอ่าวไทยและอันดามัน มีชายฝั่งทะเลทอดยาว และมีหมู่เกาะจำนวนมาก อีกทั้งมีทิวเขาและป่าฝนเขตร้อน ที่อุดมสมบูรณ์ แม่น้ำสำคัญของไทย ไทยมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านภาคกลาง และถือเป็นแม่น้ำหลักของประเทศ และแม่น้ำโขงกันพรมแดนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีความยาวติดกับพรมแดนไทย 1,520 กิโลเมตร ไหลผ่าน 8 จังหวัด ในอีกด้านหนึ่ง ไทยก็มีแม่น้ำสายอื่นๆ เช่นแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำชี แม่น้ำมูล ชายฝั่งทะเลของประเทศไทย มีความยาวกว่า 3,219 กิโลเมตร ในด้านภูมิอากาศ ประเทศไทย มีภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน มีฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว